สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับ ขอให้ทุกคน สู้ต่อวันเสาร์ วันสิ้นเดือนพรุ่งนี้หวยออกนะครับ ได้เลขอะไรก็บอกกัน นะครับ มา ชีวิตวันนี้ก็เริ่ม ลำบากนะครับ มันก็ มันต้องเปลี่ยนชีวิตมันเปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นภาษาทางการปกครอง paradigm เปลี่ยน วิถีเปลี่ยน นะครับ เราต้องเปลี่ยน เราต้อง change ชีวิต เปลี่ยน เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนในการพึ่งตนเองให้ได้มากที่สุด นะครับ ดูแลตนเองครอบครัวให้ได้มากที่สุด ดูแลสุขภาพให้ได้มากที่สุด กินอาหารในบ้าน อยู่ในบ้าน นะครับ หายใจ ด้วยอากาศบริสุทธิ์นะครับ เศรษฐเศรษฐกิจพอเพียงเป็นคำตอบ ของ ของเราณ ช่วงนี้เลยนะครับ ออกกำลังกายปลูกผักปลูกหญ้ากินเองนะครับ เลี้ยงสัตว์ได้ยิ่งดี ขอบคุณครับ